บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เด็กสธ.เปิดให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้แล้ววันนี้เช็คเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ กระทรวงศึกษาธิการเปิดให้ผู้ปกครองนักเรียนดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แก่นักเรียนได้แล้วเช็คที่นี่นะคะ ข้อสรุปจากการหารือร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงมหาดไทย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 โดยมีแผนให้นักเรียนที่มีอายุ 12-18 ปี ซึ่งครอบคลุมนักเรียนนักศึกษา ม.1 ถึง ม.6 ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ปวส หรือเทียบเท่ารวมถึงเด็กป.6 ที่มีอายุ 12 ปี ต้องได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2 เข็มเสียก่อน นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ระบุว่าในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจะเริ่มฉีดวัคซีนให้นักเรียนและนักศึกษาในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดก่อน แต่ตั้งเป้าหมายให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 1 อย่างครบถ้วน ล่าสุดเว็บไซต์กระทรวงศึกษาธิการเปิดให้ผู้ปกครองดาวน์โหลดแบบฟอร์มการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่นักเรียนได้แล้ว โดยเอกสารหรือแบบฟอร์มฉบับนี้มีจำนวน 8 แผ่น ประกอบด้วย 1. เอกสารแสดงความประสงค์ของผู้ปกครองเพื่อให้นักเรียน นักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 หรือเทียบเท่า ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2. แบบคัดกรองก่อนรับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับนักเรียนนักศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 หรือเทียบเท่านะคะ 3. แบบสำรวจการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้นักเรียนนักศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 หรือเทียบเท่า 4. แบบสรุปจำนวนนักเรียนนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 หรือเทียบเท่า ที่มีความประสงค์รับวัคซีนไฟเซอร์ แยกแต่ละสถานศึกษา 5. แบบสรุปจำนวนนักเรียนนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 หรือเทียบเท่า ที่มีความประสงค์รับวัคซีนรายจังหวัด สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารได้ที่แอปพลิเคชันของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ